ครับท่านผู้ชมครับ Station-THai Variety วันนี้ครับเราพาท่านผู้ชมมาพบกับท่านนายกสมาคมศิษย์เก่า สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และท่านยังเป็นกรรมการสภาสถาบันด้วยพี่บุญศักดิ์เกียรติจรูญเลิศครับสวัสดีครับพี่บุญศักดิ์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณพี่บุญศักดิ์ครับที่เสียสละเวลาในวันนี้
ครับพี่น้องครับ
ศูนย์การเรียนรู้
ครับ
ที่เกิดขึ้นที่มวกเหล็กสระบุรีเป็นศูนย์อะไรนะครับ
ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์
อ๋อปฐมวิเวก
ครับ ครับ
อ่า
ทีนี้อาจจะขอเท้าความโครงการนี้ อาจจะต้องเล่าค่อนข้างยาวนิดนึง
ได้ ได้ครับ
ได้นะครับ จากที่ผมได้เป็นนายกสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าเครื่องกลไทยก่อนนะ
อ๋ออันนี้อีกตำแหน่งหนึ่งอ่า
อ่านะครับ เมื่อสองปีที่แล้ว
ครับ
ก็ได้รวบรวม
อ่าฮะ
กรรมการ นะครับ รวมกันเนี่ยทำโครงการขึ้น เรียกว่าโครงการ ซี ซี เอส วี
อืม
Corporate Creating Share Value อาจจะเป็นที่แรกในโลกก็ได้นะครับ ที่เราเอา
<laughs>
เอาเป็นกลุ่มคนมาทำ ซี เอส วี ด้วยกัน
ครับ
สิ่งที่เราคาดหวังเราตั้งเป้าไว้ว่าเราทำเรื่องนี้เนี่ยโดยที่ทำเรื่องของ อทำเรื่องคู่มือ
อืม
ทำคู่มือขึ้น จากที่เราทำธุรกิจสมาคมเนี่ยกับสมาชิกเนี่ยสมาคมเนี่ยมีอายุกว่าสามสิบห้าปี
อืม
แต่เราไม่มีคู่มือการติดตั้งแห่งชาตินะครับคู่มือของงานระบบเนี่ยสำคัญ
อืม สำคัญอ่า
ก็เรียกว่า National Handbook
อ่าฮะ
อ่านะครับเป็นเป็นวิศวกรรมเป็นงานวิศวกรรมที่สำคัญ เพราะนั้นเราเริ่มที่จะทำให้มันครบหมายว่า
อันนี้
ไฟฟ้า
อ่า
เครื่องกลในไฟฟ้ามีอะไรบ้างครับ
ระบบ
มีตั้งแต่เดินสายเดินท่อคู่มือติดตั้งท่อน้ำดี
อืมฮึ
ท่อน้ำเสียคู่มือติดตั้งระบบแสงสว่าง
อืม อืมฮึ
คู่มือติดตั้งตู้สวิตช์บอร์ดคู่มือติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้า
อืม
คู่มือติดตั้ง
ดีจัง
ซี ที ทีวีไฟอาราม
เป็นคู่มือเลยอ่าครับ อืม
ระบบ ดับเพลิง รวมไปถึงระบบปรับอากาศระบายอากาศ
ครับ
เราเชิญผู้เชี่ยวชาญมา อย่างเช่นถ้า หม้อแปลง
อืมฮึ
เราก็เชิญผู้เชี่ยวชาญจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิต การไฟฟ้าภูมิภาค
อ๋อ
การไฟฟ้านครหลวง
มาให้ก็มาให้ข้อมูลเลย
ผู้แทนจากสภาวิศวกร
อ่าฮะ
จากวสท
ครับ
นะครับ จากผู้ผลิตนะ จากผู้รับเหมาที่เป็นทั้งรายเล็กรายใหญ่
เรียกว่า
มา
ทำได้อย่างเห็นผลจริงๆลงแอป
แล้วพอทำเสร็จ เราก็มามาทำประชาพิจารณ์ทำเป็นคู่มือแห่งชาติขึ้นนะ
อ๋อดีจัง
จากที่เราสองปีที่แล้วเราเริ่มมาสักสามปี
กับสมาคมอืม
เริ่มมาปุ๊บนะสามปี เราก็เห็นว่าเฮ้ยถ้าเราทำอย่างนี้
กับศิษย์เก่า
เราน่าจะทำโครงการเพื่อประเทศชาติเลย
อ๋อ
เรียกว่า วิศวกรรมสู่ชุมชนตำบลน่าอยู่
อ่าฮะอ๋อ
นะครับ ก็ไปเสนอสภาวิศวกรนะครับขณะนั้นเนี่ย อาจารย์เอนะครับเป็นนายกสภาท่านก็เห็นเห็นด้วยกับโครงการก็สนับสนุนนะครับแล้วก็ไปต่อเชื่อมโยงกับกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่น
ดรสุชัชวี ครับ อืมอปททั้งหมดอ่าครับ
ทางกรมก็เห็นว่าโครงการนี้เนี่ย น่าสนใจมากเลย อยากให้ผมทำเป็นต้นแบบสักห้าตำบลผมก็บอกงั้นสมาคมขออาสาเลือกตำบล
อืม ครับ
แล้วขออาสานำเสนอเพิ่มอีก เรื่องหนึ่งก็คือ เรื่อง สร้างเอานวัตกรรมเนี่ยนำนวัตกรรม
อืม
สร้างต้นแบบ เศรษฐกิจชุมชนขึ้น
Creating เนี่ยนะครับที่เป็นตัว
อ่า ครับ อ่า
C แรกเนี่ยนะอ่า
อ่าตรงนี้ process ยาวมาตรงนี้
ครับ
ทีนี้ถามว่า กลับไปที่เดิมว่าสมาคมได้เลย
อืม
อ่าสมาคมพอทำคู่มือ
ครับ
ถ้าทำตรงนี้เสร็จ สมาคมก็มาทำเรื่อง Academy การเรียนการสอน
ลงไปถึง
เอาหลักสูตรมาสอนตำบลในประเทศเรามีกี่ตำบลเจ็ดพันตำบล
บ้านหมู่บ้านตำบลอ่า โอ้ ครับ
เราก็สามารถทำ Academy สอนช่างสอนผู้บริหารตำบล
ครับ
ให้ทำความเข้าใจเรื่องงานระบบต่างๆเชื่อไหมครับประเทศเรา
อื ม
ในตำบล ในชุมชนต่างๆสิ่งที่วิศวกรรมไปเนี่ยเรามักจะมองเห็นรัฐจะส่งเสริมในแง่ของ
ครับ
infrastructure พวกถนน
อ่าครับ
หนทาง
สะพานอะไรเงี้ย
แต่ ชุมชนเหล่านั้นไม่มีความรู้
อืม
ในเรื่องงานระบบ
เวลาถนนมีหลุมมีบ่ออะไรอย่างนี้ก็จะแจ้งอบตอย่างเดียวจะ
ตรงงานระบบครับ เชื่อไหมครับว่าในงานระบบในต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ
เอาว่าในกรุงเทพด้วยบ้านทุกหลังติดตั้งระบบไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
ติดตั้งเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนนะครับเราจะว่าไม่เหมือนกันทีนี้ถามว่าเอ๊ะประเทศเราแล้วเวลางานพวกอาคารบ้านเนี่ยส่วนใหญ่มันสร้างแล้วก็อยู่นะไม่ค่อยต้องซ่อมอะไรมาก
พี่บุญศักดิ์ ครับ
แล้วพวกงานระบบล่ะครับไฟฟ้าประปา
อืมต้องดูแล อ่า
แอร์ปรับอากาศระบายอากาศเนี่ย ในแต่ละตำบลเท่าที่ผมไปทำห้าตำบลตัวอย่างเราได้ข้อมูลมานะ
ครับ
ปัญหาใหญ่เลยคือว่า เขาไม่มีความรู้เลย
อื
แล้วช่างก็มักจะช่างที่ทำมาใช้วิธีจดจำกันฮะ
ม อ๋อ
ไม่มีคู่มือในการทำงาน
ครับ
ในการเรียนการสอนและที่สำคัญมาก เอาไปภาคเกษตรหรือภาคผลิตหรือภาคอุตสาหกรรมอย่างเช่นเราจะเอาไฟฟ้าเนี่ยนะครับไปตะเดินออกไปไกลหน่อยพอไฟตกปั๊มก็เสียเอ๊ะทำไงต่อ
อือฮึ ครับ
เขาก็ต้องการโซล่าสมมติที่จังหวัดชุมพรโครงการหนึ่งนะครับที่มาดอมฤต
อ่า ครับ พลังงานแสงอาทิตย์อ่า
ไฟดับ เขาก็บอกโอเคเขามีเงินนะลงทุนพลังงานแสงอาทิตย์เขาก็ต้องซื้อจากคนกรุงเทพไปติด พอติดเสร็จ
อ่า
ถัดมากี่เดือนพอเสียเขาก็ไม่มีช่างรักษาอีก
ไม่มีความ อ่า
สุดท้ายเขาบอกเขาก็เลยไปพึ่งพึ่งคูโบต้า
อ่า
นะครับอ่า
ในการปั่นไฟ
อ่านะครับปั๊มนะอะไรกลับไปห้าสิบปีที่แล้วสี่สิบปีแล้วนี่คือคำคำว่าเราจะนำนำ
<laughs> อ่าอ่า เทคโนโลยี
นำเรื่องวิศวกรรมไปก่อน
นวัตกรรม อืม
แล้วพอเขาเข้าใจวิศวกรรมแล้ว งานระบบแล้วเขาค่อยไปต่อเทคโนโลยีได้
ครับ
ยกระดับคุณภาพชุมชนขึ้น
โอ้โห